สวัสดีครับ วันนี้เราพบกับช่อง Rookie Fishing นะครับ วันนี้เราไม่ได้ไป บ่อตกปลาที่ไหน ไม่ได้ไปตะลอนบ่อที่ไหนนะครับผมพอดีว่า ช่วงนี้งานยุ่งมากครับเลยพักผ่อนนิดหน่อยครับตอนนี้ร่างกายต้องการการพักผ่อนครับจริงอยากจะออกไปตกปลาเหมือนกันครับ ก็บางทีออกไปแต่ส่วนที่ผ่านมาก็ออกนะครับ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิป ไม่ได้คลิปไม่มีเวลาถ่ายบ้างพารุ่นน้องพาอะไรไปบ้างก็เลยไม่มีเวลาถ่ายต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรให้เขานะครับ ยังไงเดี๋ยวดู ที่หน้าอาจจะไปเข้าบึงหรืออาจจะไปที่ไหนเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งหรืออาจจะไปตกกระพงอันนี้ก็เลย พออยู่บ้านก็เลยหาอะไรทำพอดีว่ามีรุ่นน้องครับ น้องสักกลินนะตั้มนะครับเต่าบินนะครับ เดี๋ยวต่อสายหน้าไม่ค่อยได้ก็เลยเดี๋ยววันนี้จะทำคลิปต่อสายช็อคต่อสายหน้าครับที่ไว้ตกปลากระพงเพราะว่าผมใช้ต่อแบบไหนจริงมันต่อง่ายมากครับ ต่อง่ายใช้งานง่ายเลยครับผม แบบต่อใช้เวลาไม่นานแล้วก็เหนียวไม่เคยมีหลุดช็อคหรือว่าหลุดจากต่อที่สายที่ต่อมีแต่ขาดนะมีบ้างครับที่ไป เกี่ยวอะไรขาดเนี่ยแต่ไม่เคยแบบสายช็อคหลุดอะไรเงี้ยไม่เคยมีเหตุการณ์นี้ก็ตกปลากระพงทั้งหลายสายก็ยังไม่เคยหลุดนะครับเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะว่ามันจะต่อมาง่ายแค่ไหน ใช้เวลาไม่นานนะครับผมเดี๋ยวรอดูกันนะครับผม
มาเรามาเริ่มกันเลยนะครับผม อุปกรณ์ที่ใช้ก็ต้องมีครับสายหน้าหรือสายช็อคสายฟูโรหรือว่าจะเป็นสายช็อคธรรมดาก็ได้นะครับที่แล้วแต่ ลูกนาใช้กันนะครับผม นี่ก็แต่วันนี้ผมเอาใช้เป็นสายเอ็นนะครับเพื่อจะได้มีสีได้มองเห็นเวลาเรา พันนะครับเวลาเราต่อสายมันก็จะมองเห็นได้ชัดครับ จะดูผ่านกล้องนะครับ แล้วก็สาย PE ที่เราใช้ก็แล้วแต่ว่านะใช้เบอร์อะไรก็ควรจะเลือกสาย PE กับตัวสายหน้าให้มันแมทกันนะครับ แล้วก็ไฟแช็กจริงๆไม่ได้ใช้ไม่ต้องใช้ก็ได้ครับแล้วก็ เราก็ลนเพื่อความมั่นใจแต่อย่าลนใหญ่นะครับเดี๋ยวมันจะไปสะดุดไกนะครับผม แล้วก็กรรไกรตัดนะครับแล้วก็นี้ก็เป็นน้ำ จริงถ้าอยู่บ่อเราใช้น้ำลายครับผม อันนี้เราก็ใช้น้ำเพื่อจะทำให้สายมันรัดตัวดีขึ้นนะครับผม ช่วยหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ผมก็ใช้ มันเวลาดึงมันง่ายดีครับผม อ่ะนี่เรามาลองเริ่มเลยเริ่มจากตัว เราเริ่มจากตัวสายช็อคก่อนครับหรือสายหน้าของเราก่อนนะครับ เราก็จะม้วนเขาเรียกอะไร ผม เราจะทำเป็นอย่างนี้ครับขึ้นไป ขมวดขึ้นไปเป็น2เส้นอย่างนี้ครับสายหลักอยู่ด้านบนครับปลายสายอยู่ด้านบนครับ ลองดู ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็ได้เป็นอย่างนี้ฮะ เสร็จแล้วเราก็เอาสาย PE นะครับสอดขึ้นไปครับ ชัดเห็นชัดไหมกล้อง ครับสอดขึ้นไปอย่างนี้ครับ แล้วก็ดึงปลายสายมาเนี่ยยาวประมาณหนึ่งครับให้พอให้เราดูว่าม้วนได้ประมาณ7รอบไปกลับก็เป็น14รอบอะครับ ผมจะใช้ที่ผมใช้เนี่ยผมจะพันประมาณ7รอบเท่านั้นครับ ไม่ได้พันเยอะครับแค่นี้ก็อยู่แล้วครับ ปลาขนาดได้ปลากดคังไซส์7โล8โลก็ยังอยู่ครับช็อคไม่มีหลุดนะครับ เดี๋ยวลองดูเริ่มจากพันนะครับเราก็พันลงไปก่อนนะครับ นับไป1 2 3พันไปเรื่อยครับ4 5 6 7ครับก็ประมาณนี้ครับ7รอบนะครับไม่มากกว่าไปกว่านี้ครับเสร็จแล้วก็พันกลับมาครับ7รอบเหมือนกัน1 2 3 4 5 6 7ครับ พอครบ7รอบนี้ครับ เราได้แบบนี้นะครับได้แบบนี้เนี่ยเราก็ สายเดิมที่เรานี่ฮะ เป็นสายเดิมนะครับที่เราสอดขึ้นมาครับเราก็สอดกลับมันคืนกลับไปแค่นั้นเองครับ นี่ครับ แล้วก็ดึงครับดึงคู่นะครับ ดึงสองฝั่งครับสายคู่สองฝั่งดึงให้มันเข้าหากัน ก็ดึงที่เส้นหลัก นะฮะแค่นี้เองครับ ก็จะให้มันดึงง่ายครับก็ ใส่น้ำหน่อยใส่ถุงมือก็ดีครับจะได้กันบาดนะครับปกติก็จะใส่ถุงมือดึงนะครับ แค่นี้ก็อยู่แล้วครับ ก็ ถ้าเราดึงดีดึงแน่นนี่ครับก็อยู่แล้ว ไม่ได้หลุดง่ายครับ เนี่ยใช้เวลาแป๊บเดียวครับ อันนี้ผมไม่ได้ใส่ถุงมือก็จะดึงยากนิดนึง เนี่ย สายแบบนี้แล้วเสร็จแล้วเนี่ยพอเราได้เสร็จแล้วเราก็ตัดปลาย กองไม่สวยฮะแน่นปึ๊กครับ น้องห่วงเราตัดปลายตัดดีๆครับผมเป็นประจำครับ ชอบ ลืมครับตัดก็เหลือไว้หน่อยก็ได้เหลือไว้ลนนิดนึง ไม่ใส่แว่น ลนดีๆครับอย่าให้ถึงแค่นี้เองครับ ก็ ฝั่ง PE ฝั่งหนึ่งแค่นี้เอง ตัดให้ชิดไปเลยก็ได้หรือตัดเหลือปลายไว้ลนก็ได้ครับ แต่ผมเคยลองตัดชิดแล้วก็ไม่เคยหลุดนะฮะ อยู่ที่เราเลยว่าจะหล่นไม่หล่นแล้วแต่ผมก็เพื่อความมั่นใจ นี่หล่นใหญ่ไปนิดนึงครับจึงหล่นเล็ก เนี่ยอยู่ครับ ส่วนมันจะเรียงสวยไม่สวยขึ้นอยู่กับนาตอนที่ดึงครับ ตอนที่พันกับดึงนะ เนี่ยแค่นี้อยู่แล้วผมลองมาแล้ว ตอนนั้นรู้สึกจะใช้ช็อคหน้าเป็นสายฟูโร30 ปอนด์แล้วก็สายเป็นเบอร์1หรือ 1.5 จำไม่ได้ ประมาณนี้ครับแล้วก็ไปตกปลากระพงเลยครับพอดีว่ารู้สึกรอบนั้นไปวนิดาฟาร์มแล้วยังไม่ได้ถอดสายออกเลยไปตกปลากระพงที่ตกเล่นก็ได้กดคังตัว7โล8โล ตัวไซส์ใหญ่เลยครับก็ช็อคก็ไม่หลุดครับ นี่ฮะก็ลองดูนะครับ ง่ายๆครับไม่ยากแล้วก็ ทนด้วยครับ รับรองไม่ขาดง่ายแน่นอน ยังไงเดี๋ยวก็ ลองดูลองทำกันดูนะครับผมว่า ผูกแบบนี้ง่ายสุดแล้วก็แน่นด้วยแล้วก็ไม่สะดุดไกด์ด้วยครับผม
เป็นไงบ้างครับผม ใช้ได้ไหมครับผมลองดูครับลองทำตามมาดูครับจริงๆสำหรับ มือใหม่นะครับที่ไม่รู้จะต่อสายหน้ายังไงครับถ้าคนที่ดูแล้วก็อาจจะมีเงื่อนดีๆหรือเงื่อนที่ผูกง่ายกว่านี้อันนี้ผมก็ไม่รู้แต่ ส่วนตัวผมใช้แบบนี้ครับเคยลองอย่างอื่นแบบอื่นไหมก็เคยลองผมว่ามันบางทีมันเสียเวลา อันนี้มันไวครับเพื่อทำจริงไวกว่านี้ครับแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วครับ อันนี้บางทีทำผ่านกล้องมันก็จะช้านิดนึงก็ไปลองดูครับเผื่อ หลายคนอาจจะรู้แล้วอาจจะใช้แบบนี้เหมือนกันก็ได้ครับ ลองดูครับผมก็ช่องนี้มัน Rookie Fishing ครับช่องสำหรับมือใหม่ก็ ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดทุกอย่างกดอะไรกดได้กดให้หมดนะครับผม <laughs> ตรงนี้ยอดวิวก็ไม่ได้เยอะครับผมช่องเล็กๆนะครับผมไงก็ฝากด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวรอบหน้าเราไปตะลอนบ่อที่ไหนเดี๋ยวมารอชมกันนะครับผมบ๊ายบายครับ